สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2563 นะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ 13 ครับ ศุกร์ 13 เนี่ยเป็นวันที่ตามคติของฝรั่งก็คือเป็นวันที่ ซวยนะฮะ อัปมงคลนะ <laughs> ซึ่งมันซวยจริงๆนะเมื่อคืนแล้วใช่ไหม ผมว่าผมไม่ต้องมานั่งบอกแล้วล่ะว่าราคาบิตคอยน์มันไปที่ไหนนะฮะ วันนี้เช้านี้เห็นปรับตัวลงมาอยู่ที่ระดับ 4,500 นะครับ เมื่อคืนเองเนี่ยผม ตกใจมากนะ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะ แต่ว่าก็ยังฝืนสังขารตัวเองนะฮะ มาจัดรายการอีกตอนหนึ่งเมื่อคืน จริงๆแล้วเมื่อคืนเนี่ยผม เพิ่งกลับจากระยองนะ ใครที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook ก็เห็นว่าผมไปพักผ่อนที่ระยองนะ 2 วันนะครับ กลับมาก็ขับรถมันอย่างเหนื่อยเลยนะฮะ แต่เห็นราคามันร่วงขนาดนี้ผมเองก็ต้องออกมาทำหน้าที่นะครับ ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ และในขณะที่จัดรายการเนี่ยก็เห็นราคาเนี่ย นะครับ จากระดับประมาณสักช่วง 7,000 พอมันหลุดลงมา 6,500 ผมก็เลยบอกต่อว่าคงจะได้เห็น 5,500 แน่ๆนะครับ แต่ก็ไม่นึกว่าจะเห็นคาตา ในขณะที่จัดรายการ มีคอมเมนต์หลายท่านบอกว่าผมพูดวนซ้ำพูดวนไปวนมา คือ ยอมรับเลยนะครับว่าพูดวนจริงๆ ต้องขออภัยนะครับ นะ ที่พูดวนเพราะว่า ตาเนี่ยกำลังดูมือถือตกใจมากนะผมว่าเพื่อนๆก็คงช็อกซีนีมาผมเหมือนกันนะครับ ราคาบิตคอยน์มันปรับตัวลงแรงมาก ผมว่า ผมเองอยากจะให้กำลังใจ ทุกท่านนะครับ ที่จะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้นะ ถามว่าในทุกๆวิกฤตนี่แหละ มันก็จะมีโอกาส ในโอกาสมันก็จะมีวิกฤต โลกเรามันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นความยุติธรรมนะ ฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่มีวิกฤตขนาดนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้เรียนรู้นะว่าตลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ใครติดตามบทวิเคราะห์ผมเองเนี่ยตั้งแต่ช่วงสักต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยได้วิเคราะห์ว่ามันจะต้องอาจจะเกิดวิกฤตในโลกนี้สักอย่างหนึ่งที่จะทำให้ เกิดการปรับตัวของสินทรัพย์อย่างรุนแรง แต่ในทางการวิเคราะห์ผมเองเนี่ยผมวิเคราะห์ว่า บิตคอยน์เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะมีโอกาสขึ้นได้ ส่วนหุ้นเนี่ยน่าจะต้องลง แต่การที่มันจะขึ้นแรงมันจะต้องย่อแรงเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้อาการที่ย่อแรงๆเนี่ยมันมาถึงแล้วนะฮะ มันมาถึงจุดนี้ เราก็ต้องถามว่ามันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับวันนี้จะไล่เรียงสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคให้เห็นกันชัดๆแล้วผมจะรีวิวตั้งแต่ คำวิเคราะห์ผมตั้งแต่ช่วงปี 2018 มาเลยนะครับว่าผมทำอะไรเอาไว้แล้วมันก็ดันไปตามนั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตลาดมันจะมีเหตุผลของมันอยู่เสมอนะครับที่มันจะไปตามเทคนิค ครับบางครั้งเราไม่ต้องเข้าใจมันเราไม่ต้องไปรู้นะฮะ ว่า ทำไมมันถึงจะขึ้นหรือทำไมมันถึงจะลงไปจุดนั้น แต่ระดับของราคาหรือเทคนิคเนี่ยมันไม่เคยหลอกเราตลาดเนี่ยมันถูกเสมอเลย นะครับ ตลาดมันไม่เคย จะทำอะไรผิดพลาด มีแต่เราเนี่ยแหละที่ผิดพลาด ดังนั้นวันนี้ใครผิดพลาดก็ต้องจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ ผมเองเนี่ย นะฮะ วันนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกสิ้นหวังนิดนึงว่าเฮ้ย ย่อซื้อย่อซื้อเนี่ย นะตามบทวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ ซึ่งผมก็บอกว่าให้แบ่งไม้เข้า ครับบางคนถึงขั้น all in ไปแล้ว นะครับงั้นคุณไม่ได้อยู่ในแผนนี้แหละนะครับ งั้นไม่ต้องเสียใจใครที่ all in ไปนะฮะ คือยังไงซะตอนนี้ต่อให้ราคามันจะลงมาถึงอาจจะเห็นเลข 3,000 ในวันนี้หรือเปล่าเนี่ย นะครับ ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกไปมากกว่านี้แล้วครับอันนี้ผมว่าสุดๆแล้วนะฮะจาก 4,000 กว่าเนี่ยนะฮะถ้าจะลงมา 2,000 ในวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องตกใจไปกว่านี้แล้วครับ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนยิ้มสู้นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับที่เทรดกันมาในช่วงนี้ ก่อนที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ยหรือก่อนที่มันจะ Bitcoin halving เนี่ยนะฮะ มันมักที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็น Bitcoin halving แล้วนะฮะเป็น halving price นะฮะลงจาก 10,000 ลงมา 4,000 นะเกิน ลดเกิน 50% นะ งั้นใครที่ชอบของเซลล์นี่น่าจะหูตาลุกแวว ระดับ 4,400 ที่วันนี้เราเห็นเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญแบบสุดๆของสุดๆแล้วนะครับ ผมยังไม่อยากจะไปพูดถึงระดับ 2,000 ที่หลายๆคนก็พูดกันนะครับ ซึ่งผมเองยังไม่เห็น เขาเรียกว่าเป้าหมายราคานี้ใน การวัดเทคนิคใดๆ นะครับ ถามว่าจะลงไปได้ไหมผมพูดเสมอว่า บิตคอยน์ ลงได้ทั้งนั้นแหละครับ 4,000 วันนี้ เดือนหน้าคุณอาจจะได้เห็น บิตคอยน์ 2,000 หรือเห็น บิตคอยน์ 1,000 ก็ได้ หรืออีก2เดือนคุณอาจจะได้เห็น บิตคอยน์ 30,000 ดอลลาร์ก็ได้ วันนี้ต้องยอมรับว่าพื้นฐานของโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ใครสับสนอยู่ว่าทำไมราคามันถึงลดลงขนาดนี้ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า วันนี้สินทรัพย์มันยวบหมดเลยทุก session นะครับถ้าเกิดเราเทรดบิตคอยน์อย่างเดียวเราก็จะเข้าใจแต่ตลาดบิตคอยน์แล้วก็จะเห็นแต่กราฟบิตคอยน์แบบนี้ เวลาผมจัดรายการ Bitcoin Trader Thailand เนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อว่าทำไมผมถึงต้องเอากราฟดัชนีดาวโจนส์มาให้ดูทำไมต้องเอาทองมาให้ดูทำไมต้องเอา SET Index มาให้ดู นะ คือเพื่อจะได้เห็นนะว่า พฤติกรรมของแต่ละตลาดเนี่ยเป็นยังไง วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้และเป็นบทเรียนใหญ่นะเป็นครูใหญ่ของเราวันนี้คือ ถ้าวันใดวันหนึ่งตลาดมัน crash คือลงหมดเลยทุก session ลงหมดเลยทุกตลาด ทรัพย์สินทุกตัวจะถูกขาย คือ all market sell อันนี้คือต้องจำไว้เลยนะ อีก 10 ปีจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอีก มันจะมาทุกๆ 10 ปีอยู่แล้วครับ ครั้งที่แล้วคือ Hamburger Crisis นะครับวิกฤตซับไพรม์วันนี้มาก็คือเรื่องของไวรัสโคโรนาซึ่งไม่มีใครคาดคิดนะฮะว่ามันจะเกิดไวรัสอย่างนี้ขึ้นมาในโลกได้ ฉะนั้นเมื่อราคาทุกอย่างมันลง เขาก็ต้องขายเพื่อถือเงินสดเอาไว้ เพื่อที่จะเตรียมรับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น ซึ่งครั้งนี้จะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก ถือว่าเป็นการเปิดฉากของฟองสบู่โลกแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครที่ลงทุนหรือกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ คุณจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ที่จะต้องพิจารณาให้ดีว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ควรที่จะลงทุนหรือเปล่า เพราะหลังจากนี้ถ้าเกิดมีอะไรล้มสถาบันอะไรบางอย่างล้มขึ้นมา มันจะมีผลพวงล้มเป็น domino effect มาตรการแรกของเรื่องของโลกใบนี้ก็คือเขาจะอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบอย่างแน่นอน จะมีการทำ QE ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอน เพื่อที่จะฉีดให้ระบบมันไม่ล่ม เป็นการกู้ระบบก็ต้องยอมแลกครับวันนี้ถ้าสถานการณ์ไวรัสดีขึ้นเมื่อไหร่สิ่งต่างๆที่เราเห็นวันนี้ มันจะเป็นแค่เพียงภาพฝันไปฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังมั่นใจว่าใน Bitcoin เนี่ยมันยังไม่ไปทำไฮใหม่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งผมถือว่าเป็นทรัพย์สินเดียวที่ยังไม่ทำไฮใหม่นะครับ ทองเนี่ยทำไปแล้ว 1,700 ดอลลาร์ ดาวโจนส์นะครับทำไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ แต่มีแต่บิตคอยน์ที่ยังไม่ได้ทำ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายคนบอกว่าบิตคอยน์เจ๊งแน่ๆนะ แต่โดยสถานะของบิตคอยน์วันนี้ ผมถือว่ามีความพร้อมที่จะเข้าสู่เฟสในการที่จะปรับตัวขึ้นได้ เพียงแต่ว่าจะต้องรอให้มันปรับตัว ครั้งนี้ให้มันจบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยทุกคนอย่าเห็นแก่ของถูกก่อน ย่อซื้อย่อซื้อเนี่ยตอนเนี้ยถามว่ายังใช้ได้ไหมได้ ถ้าสำหรับคนที่มีเงินทุนเยอะพอและยังเพิ่งออกกระสุนไปไม่กี่เม็ดเนี่ยนะคุณเริ่มแน่ตอนนี้ก็ได้แต่สำหรับคนที่หมดเงินและเหลือเงินก๊อกสุดท้ายแล้วเงินของคุณเหลือน้อยเนี่ย คุณจะต้องมั่นใจว่าถ้าซื้อเมื่อไหร่ราคาต้องขึ้น ดังนั้นต้องรอสัญญาณบาย วันนี้เห็น 4,000 หรือข้างหน้าเห็น 3,000 แต่สัญญาณบายอาจจะมาสักช่วง 5,000 6,000 หลังจากนี้ ก็ไปเข้าตอนนั้นก็ดีกว่า เพราะเข้าแล้วขึ้นเลย ฉะนั้นวันนี้อย่าเห็นไอ้ของถูกว่า 4,000 มันอาจจะลงไป 2,000 ลงไป 1,000 ทำให้คุณจิตแตกก็ได้ นะครับ บางคนทนความเครียดแบบนี้ไม่ไหวก็ไม่ควรที่จะต้องเข้าไปเสี่ยงแบบนี้ มันไม่คุ้มกัน อย่าพยายามซื้อให้มันถูกที่สุดครับ แต่พยายามซื้อให้มันถูกทางที่สุด และบริหารความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด อันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนครับ ตอนนี้นี่มันก็กดราคาลงมาถึง 4,100 แล้วนะฮะ ผมว่ายังไงวันเนี้ยนะฮะคงจะได้เห็นเลข 3,000 แน่ๆ เผลอๆนี่คุณอาจจะเราอาจจะได้เห็นนิวโลขึ้นมานะครับ แต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวให้ดูหลักเทคนิค สักเล็กน้อยตรงนี้นะครับ อันแรกก่อนเลยนะ ถ้าเราจะมาดูเทคนิคกันอีกสักนิดหนึ่งก็คือเรานับมาตรงนี้1ใช่ไหม ถามว่า1 2ลงลึกเนี่ยนะ1 2ลงลึกวันนี้ลึกสุดใจจริงๆนะฮะ เลยด่าน 78.6% มาแล้ว เลยด่าน 87.6% มาแล้วกำลังเข้าสู่ด่าน3ด่าน 94.2% ในช่วงที่มันขึ้นฟอร์ม1ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ 94.2% ถ้ายันไม่อยู่ก็คือ เตรียมตัว cut loss ทุกอย่าง ครับเตรียมตัวได้เลย ฉะนั้นเนี่ยด่านสุดท้ายของเราเนี่ยอยู่ที่ 3,600 จริงๆผมยังบอกว่าเราไม่เห็นเทคนิคอลตรงเลขประมาณ 2,000 ยังไม่เห็นนะอาจจะต้องไปลากแนวอื่นไม่ทราบได้ บอกก่อน มีอีกแนวหนึ่งที่ ถ้าเขาติดตามมันมาคือดูเป็นเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีกแนวอื่นๆแต่นี่เราดูแค่กิ่งอันนี้นะที่เขาสามารถทำขึ้นไปที่ 14,000 นะฮะและตอนนี้เขากดลงมามากเลย นะครับ มาอันที่สองนะ ผมทำ แนวขนานอันนี้เอาไว้เพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับ เส้น ประเส้นขอบเนี่ยอันนี้เส้นขอบนี่ก่อนเส้นขอบนี่คือเส้นแนวขนานนะฮะแนวขนาน ครับ คือเส้นขนานอันเนี้ยนะฮะก่อนหน้าเนี่ยเขานิยมลากกันอย่างนี้กันฮะ อย่างนี้ ลากประมาณนี้ ลากขึ้นไปปื้อ จริงๆแล้วผมก็ต้องตาต้องใจมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงปีมันละเลยเส้นขอบอันนึงคือตอนปี 2015 ที่มันมีทิ้งดิ่งลงมาตรงเนี้ย นะครับที่ราคามันทิ้งมาจากถ้าดูช่วงนี้นะ351นะครับทิ้งดิ่งลงมาลึกสุดเนี่ยเหลือแค่106ครับ ราคาลงมาถึง2ใน3นะฮะ2ใน3 ฉะนั้นเนี่ยมันทิ้งดิ่งอย่างเงี้ยเราละเลยมันตั้งนานแล้วนะแบบหางเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะตอนนี้เริ่มเอามาคิดได้แล้ว ผมก็เลยลองลากนะฮะลากเส้นขนานเนี่ยนะครับ ลากจากไอ้ปลายหางนี่นะฮะแล้วสมมติฐานว่าไอ้ 4,200 เนี่ยมันจบ นะแถวๆเนี่ยที่มันลงมาวันเนี้ยนะสมมุตินะว่าจบ <laughs> ต้องบอกในสมมุตินะ ถ้าวันนี้ไม่จบนะฮะแล้วมันลากลงมาเนี่ยนะ 3,500 คุณจะได้เห็นอย่างนี้ จะได้เห็นประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันลากลงมาอีกนะ แต่สมมติว่าวันนี้มันจบ สิ่งที่เราได้มาคืออะไรครับผมก็ลากเส้นขนานขึ้นไปปั๊บไปเป็นแนววนตรงนี้ นะครับ เมื่อเป็นแนววนนี่จะทำให้ชาแนลมันถ่างออกมามากใช่ไหมเส้นประเนี่ยคือแนวกลางของเส้นขนานสังเกตไหมฮะว่าเส้นแนวกลางของเส้นขนานเนี่ย มันทำหน้าที่ได้ดีมากเลยถ้ามันเป็นเลขนี้นะฮะ มันเป็นเลขไอ้ 4,000 เนี่ยที่ปลายตอนเนี้ย แล้วเราก็เห็นว่า มันทำไมฮะขึ้นมาปุ๊บโอ้มีต้านปักที่ครึ่งหนึ่งของไอ้จุดนี้นะฮะลงมารับอยู่ขึ้นไปนะฮะอันนี้เราลากตรงนี้เราลากเองไม่นับพอลงมาตรงนี้หลุดปุ๊บล่วงลงมาเลยเห็นไหมฮะ ขอเส้นประขาวออก นะพอมันขึ้นไปรอบที่แล้วเนี่ยขึ้นไปได้ประมาณสักช่วง 14,000 ใช่ไหม แถวๆนี้แหละ 14,000 เป็นไงฮะไม่พ้นใช่ไหมครึ่งหนึ่งไม่พ้นกลับปั๊บล่วงลงมาปักเลย ผมถือว่ามัน ถ้าเรามองมุมมองเนี้ย ค่อนข้างทำงานได้ดีมาก ถ้าสมมติฐานเราว่าช่วงระดับประมาณสัก 4,000 3,000 4,000 ตอนนี้มันจบแล้ว นะครับ ถ้ามันจบแล้วนะ เรารอให้มันคือถามซื้อเลยไหมถ้าบอกจบอย่างนี้ซื้อเลยไหม ใจเย็นนะฮะวันนี้ไม่มีใครรู้นะฮะว่าแนวรับมันอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าลองดูดีๆเนี่ยนะฮะถ้าหลุดจากแนวนี้ไปนะฮะเนี่ยอันนี้คือกราฟวีคนะครับ นี่ลากมาปี 2015 นะฮะ ถ้าลองดูให้ดีนะฮะถ้าหลุดจากแนวนี้ไปเนี่ยมันจะลงไปที่แนวไหนเนี่ยเราก็มาดูอดีตของมันมี1ก็คือตรงนี้ฮะ 3,001 ก็คือโลเดิมตอนปี 2018 นะครับก่อนที่มันจะเปิดฉากขึ้นไป 14,000 นะฮะอีกแนวหนึ่งจะไปไหนครับนี่เลยฮะ 1,800 อย่างนี้ทีม 2,000 นี่โอ้โหร้องดีใจเลยใช่ไหม <laughs> ผมก็ลองลากดูอ่ะสมมุติไป 2,000 ตัวตรงเนี้ยลงมาจริง 2,000 นะ อ่ะ คือผมจะรู้สึกว่าแนวกลางเนี่ยนะฮะไอ้เส้นกลางของเราเนี่ยมันทำไมฮะ มันก็พอทำหน้าที่ได้แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าเมื่อกี้แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เนี่ยนะชนปั้งเดี๋ยวไม่ได้ปั้งสุดแบบเมื่อกี้ใช่ไหมขึ้นมาหลุดปุ๊บขึ้นมารับทีนึงขึ้นมาชนนะลงมาตรงนี้ล่วงเลย ตรงนี้ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มีตรงนี้ชนปั้งนะ เนี่ยตรง10,000ตรง10,000ครั้งก่อนเนี่ยชนปั้งแล้วร่วง นี่คือภาพว่าถ้าเกิดมันลงมา 2,000 นะฮะ ถ้ามันลงนะคุณจะได้ภาพนี้แต่ตอนนี้มันไม่ลงผมก็ทำอย่างนี้ไปก่อน <laughs> นะนี่หลายคนไม่ชอบ trend line เพราะอย่างเงี้ยอะไรว่าขีดขึ้นขีดลงได้อันนี้เราใช้ในการวางแผนไปข้างหน้าว่าถ้ามันลงงี้เฮ้ยสภาพกราฟมันได้ไหม เอาจริงๆเมื่อกี้ลง เราปาดลงมา 2,000 เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับบอกไว้ก่อน จะเห็นเนี่ย รับอยู่ตรงนี้เห็นไหมชนปั้งหลุดตรงนี้ลงนะ ชนตรงนี้เห็นไหมไม่ผ่านชนไม่ผ่าน ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถ้ามองว่าตรงนี้คือขนาด 2,000 เนี่ย นั้นอย่าดูถูกนะ ว่ามันจะไม่ถึงนะ โอเคไหม คือตรงนี้ให้เห็นก่อนนะฮะให้เห็นก่อนว่าเราเล็งช่องขนานแบบนี้นะครับรายการตอนนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะอดทนฟังสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ ทีนี้มาดูอันหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเมื่อ2ปีที่แล้วนะโอ้ผมนี่เอารายการตอน2ปีที่แล้วมาให้ดูอะไร นะครับ คืออย่างนี้ฮะผมอยากจะให้ดูอะไรสักนิดหนึ่ง ฟัง
ก็คือเส้น8/1เนี่ยไอ้นี่คือเส้นเนี่ยนี่คือเส้นเต็มที่ของมันละที่มันจะลงมาได้ มันก็มีเหตุผลของมันแฮะ ใช่ไหมครับ
สังเกตไหมผมลากอยู่ที่ 4,000 ตรงนี้
และนะ <laughs> มีและอีกนะและที่บอกว่าต้านใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าไอ้เส้นเนี่ยไอ้เส้นหนึ่งตอน
นี่นะ นี่คือรายการช่วงที่ผมจัดเนี่ยนะตรงกับวันที่15กันยายนปี2018นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยราคาบิตคอยน์เนี่ยนะมันยังอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 แต่เทคนิคที่ผมใช้ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแกนแฟนนะครับที่เห็นขีดๆเนี่ยนะ เผอิญเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่ผมจะจัดรายการเนี่ย ผมได้ไปเจอกราฟแกนแฟนอันนี้อันเดิมของผมที่ผม save เอาไว้ซึ่งผมขีดไว้เมื่อ2ปีที่แล้วนะแล้วไม่เคยไปยุ่งกับมันอีกเลย คือขีดตอนเนี้ยขีดตอนอันเนี้ย แล้วไม่เคยไปยุ่งมันอีกเลยนะผมก็ save เอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับทีนี้ก็เลยไปหาคลิปตอนที่ผมใช้กราฟตัวนี้แหละนะครับในการวิเคราะห์ ราคาซึ่งมันก็วิเคราะห์ตอนช่วง 6,000 ช่วงนั้นผมก็วิเคราะห์ว่าราคามันน่าจะไม่ผ่านหรือถ้ามันผ่านมันจะทะลุตรงนี้ขึ้นไปเลย แต่ถ้าไม่ผ่านมันจะลงมาพักช่วงประมาณ 4,000 3,000 3,700 แถวๆนั้น นะแถวๆนั้น ซึ่งเราก็เป็นอันที่รู้กันนะว่า ราคามันลงมาที่ 3,600 จริงๆทีนี้ผมจะดูกราฟแกนแฟนอันนี้แหละ นะ ชัดๆช้าๆชัดๆกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะ นี่นะ หลักการตีของแกนแฟนเนี่ยนะฮะมันจะต้องตีหน้าจุดที่มันขึ้น ข้อแรกนะและจะต้องตีแกน 1/1 เนี่ยนะฮะในมุม 45 องศาเท่านั้น นะครับแล้วเล็ง <laughs> ก็บอกว่าหลักการก็คือเล็งให้ดีว่าตรงไหนเนี่ยที่กราฟมันทำแนวรับแนวต้านกับแกนแฟนก็ยึดจุดนั้นนะเป็นแนวรับแนวต้านกับแกนแฟนได้ นะครับ ก็ตีถ้าช่วงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยในรายการเมื่อกี้นะเนี่ยนะตีตรงนี้ ครับ ปรากฏว่าพอตีเสร็จปุ๊บนะฮะมันลงมาเลยนะฮะ นี่นะฮะลงมาที่ 3,200 เนี่ยนะฮะตรงแกนแฟนระดับตรงนี้เลยนะฮะ แล้วมันก็ขึ้นไปนะฮะ และขึ้นไปหาแกนแฟนที่อะไรครับ 2/1 ตรงนี้นะ ต้านอยู่ตรงนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ผ่านเสร็จปุ๊บลงมานะแล้วมาเล่น channel นี้นะ แล้วชนตรงนี้นะชน channel แกนแฟนอันนี้ นะแล้วร่วงแล้วตอนนี้ร่วงลงมาสู่อันแรกแล้วนะ นี่นะฮะที่ระดับประมาณ 4,000 อันนี้คือปลายของแกนแฟนแล้วนะ ไม่นึกว่ามันจะลงมาถึงอีกนะ ไม่ Amazing สำหรับผมจริงๆวันนี้อะไรก็ Amazing หมดนะฮะ <laughs> อันนี้ก็อยากจะเอามาให้ดูนะว่าผมตีไว้นานแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างนะ ถ้าเราดูตรงนี้นะฮะนี่ลงมา 4,100 ฮะวันนี้อาจจะได้เห็นเลข 3,000 จริง ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าระดับที่มันร่วงลงมาตอนเนี้ย ถ้าเราซูมนะฮะตามมาดู ตอนนี้คือมันลงมาถึงจุดที่ก่อนที่บิตคอยน์เนี่ยนะฮะตอนปี 2019 นะช่วงเดือนประมาณสักอะไรมีนาใช่ไหม ที่มันชูดขึ้นไปตรงเนี้ยปื๊ด มันชูดขึ้นไปตรงเนี้ยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย จุดเนี้ยนะเป็นจุดยัน กำแพงใหญ่ระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้าตรงนี้ยังจะถูกทุบ ลงไปอีกเนี่ยนะครับ ที่ยันอยู่ตรงนี้นะถ้ายังจะถูกทุบลงไปอีกนี่เราได้เห็น 3,000 แน่ๆนะก็ขอให้ตรงนี้ยันอยู่แล้วมันเป็นระดับสุดท้ายของแกนแฟนแล้วด้วย นะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ ต้องให้กำลังใจกันแล้วกันครับสำหรับคนที่อาจจะ all in ไปเยอะมากครับแล้วไม่ได้ออก สำหรับท่านที่ all in ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะ ใจเย็นๆทำใจร่มๆถึงยังไงเรายังมองบิตคอยน์ภาพใหญ่ยังขึ้นอยู่นะครับส่วนคนที่มีเงินสดก็อย่าเพิ่งซื้อก่อน นะครับ อย่าเพิ่งซื้อก่อนรอให้มันมีสัญญาณก่อน นะฮะ ย่อซื้อย่อซื้อเนี่ยถามว่ายังทำได้ทำได้สำหรับคนที่ผมบอกทำได้สำหรับคนที่มีเงินเยอะๆนะฮะเพราะผมยังมองว่าบิตคอยน์เนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่ไม่หยุดหรอก ตอนนี้มันเป็นวิกฤตเป็น panic หลายคนไม่เคยเห็น นะครับ ก็ตกอกตกใจ ใครที่เคยเห็น panic แบบนี้มาหลายๆรอบเนี่ยนะก็จะไม่เป็นไรนะ โอเคเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะอยู่รอดปลอดภัยในตลาดแบบนี้นะฮะวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่พูดถึงเรื่องการทำกำไรแต่เราพูดถึงเรื่องการควบคุมความเสี่ยง และพูดถึงเรื่องของหลักเทคนิคหลายอย่างหลายประการ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำลังใจนะฮะที่จะเทรดต่อไปนะฮะโอกาสข้างหน้ายังมีเยอะเพราะวิกฤตมาด้วยโอกาส ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและยังมีรายการตอนใหม่ๆอีกมากเลยนะฮะที่จะให้ดูกันไปนะครับรวมถึงอย่าลืมติดตามรายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญก็คือดูรายการตอนนี้เสร็จแล้วคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันกับเพื่อนๆกันด้วยเนาะนะฮะจะได้แหมไม่จิตตกกันเกินไปนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ